สวัสดีครับนี่ลุงดำครับพามาดูมุ้งเขียว ที่เขาดักปลาเล็กและก็กุ้งนะครับ ในเช้านี้เขาก็ได้ประมาณสัก กิโลกว่าสองมุ้งครับไม่ว่าจะมุ้งด้านฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ ไม่จะว่าจะเป็นมุ้งด้านซ้ายฝั่งนี้สองฝั่งนะครับ นะครับจะเป็นมุ้งฝั่งนี้ฝั่งนี้ เอามุ้งฝั่งนู้นนะครับ ได้กิโลกว่านะครับดักแค่นี้เวลาน้ำมา น้ำมาปลามา ทำแค่นี้ก็ได้กินแล้วครับ เล็กๆน้อยๆนี่เขาเรียกดักกุ้งดักกุ้งกับดักปลาเล็ก ปลาใหญ่ก็เข้าบ้างนะครับปลาใหญ่จะพวกไอ้ปลากระมังปลาขยง ปลาตัวเล็กๆเข้านะครับตรงนู้นก็เข้าครับ เช้าก็ดักได้ ดักเล็กตามน้ำหลากหลายๆนู้มา คลองตอนนี้สะพานที่เขาหวาดแห หวานแหทุกวันทุกวันที่เราลุงดำถ่ายไปครั้งก่อนเดี๋ยวนี้ก็ท่วมแล้ว ท่วมจนจะน้ำจะข้ามสะพานแล้วนะตอนแค่ลอดสะพานได้น้ำก็ข้ามตอนนี้ติดคานสะพานนะครับ นี่ นะครับ แต่ก็สำคัญว่าอย่าให้เด็กมาเล่นนะครับเพราะน้ำแรงมาก น้ำแรงไหลมาจากเมืองกาญครับ ตกผักตกชวาก็ไหลนะครับ ไหลมานะครับไหลแรงด้วย ตรงนี้จะเป็น ฝายน้ำที่กั้นตรงนี้ไว้ นะครับเป็นฝายดิน ตอนนี้ก็พังแล้วครับ พังให้น้ำไหลลงเร็วๆอันนี้เขาก็ยกยอฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็ยกยอเข้าไป ยกยอ ได้บ้างไม่ได้ ไหนลอยอยู่ไหน เฮ้ยมันอ้ามันลอยขึ้นเลยเหรอ
ลอยโดนก็ไม่โย
เฮ้ยได้ไหม โอ้
อยู่นี่วอลแค่ยาวอย่างนี้แล้วก็ตัวไม่เล็กแล้ว
นี่ปลาตัวใหญ่กระโดดออกจากยอ
แค่นอนยาวอย่างเงี้ยใหญ่อย่างเงี้ย
ปลากระโดดยกยอกระโดดออก ยอมันเตี้ยมันมันยอ ฮะ มามัน ไอ ไอบ่อปลาที่มันท่วมเขาไม่อยู่แล้ว ขนาดบ่อปลานนกันหมดทั้งสามสามพันสี่พันนะ เดี๋ยวนี้นั่งร้องไห้เลย บ่อกุ้งที่หัวทำนบว่า ลงทุนทั้งสองสามแสนบวกเออไอบ่อกุ้งที่อะไรนะ บ่อกุ้งไอแชบ๊วยกุ้งขาวน่ะเดี๋ยวนี้ก็ท่วมหมดแล้วสิบแปดไร่กับสิบหกไร่ ของเขามีสิบหกไร่แล้วก็ญาติมีสิบแปดไร่ตอนนี้ มุ้งเขียวก็หาย ท่วมมุ้งเขียวอ่ะ มุ้งเขียวอยู่ตามคันแล้วก็น้ำท่วมมุ้งเขียวอ่ะ ทีนี้ฮะ <laughs> มันจะมันจะสู้น้ำไม่ได้เดี๋ยวขยะมาดิ
ขยะกลัวหลายรอบ
โอ้โห ขยะขยะในตัวสำคัญเลยนะ
วันนี้นี่ยังทายไปไหน
นะ โอ้ ผมถ่ายก็ทั่วประเทศไทยไม่ใช่ทั่วโลกอะผมถ่าย <laughs> ถ่ายทั่วโลกวันนี้ก็มาดูเจ๊คนสวยยกยอเหมือนเดิม เก่งการยกยอ
เกี่ยวพึ่งอะไรเงี้ย
นะครับ
จะอยู่ไม่ได้
นี่ เดี๋ยวดูก่อนเจ๊เขาได้กี่ตัวแล้ว โอ้โหได้ไหมน้อตาเนี่ย
สงสัยจะยาก
แต่ แต่เจ๊เขาบอกว่า ยกยอทีหนึ่งถัวเฉลี่ยทีละตัวนะบางทีก็สองตัวบ้าง นี่ดูปลาเจ๊ยกปลาดิ โอ้โห นี่ นี่ อุ้ยวันนี้ได้สวายด้วยเหรอ ไหนดิ อันนี้ปลาอะไร โอ้โหดูดูนี่สวายอ่ะลูกสวายอ่ะ
ถือว่าลูกเทโพ
ตัวนี้ตัวนี้ตัวสวายอ่ะ ปลาเทโพนี่สวายอ่ะตัวนี้
ไม่ใช่เราเห็นก่อนว่าอะไรปลาปลาอะไรที่
อ๋อปลาอะไรนะ
ที่นะ
ปลาอะไร
ปลาเทโพ
ไม่ปลาเทโพเหรอ นี่
ปลาเทโพหรือปลาบึก
แต่เราก็รู้แค่สวายกับปลาหมึกอะนะ
เออเราก็
ปลาเทโพ
เราไม่รู้
โอ้โหยกยอเล็กๆนี้ปลาคนนี้ประมาณ
มีปลาขยงหมู
ขยงขยงหมูมาด้วยเหรอ โอ้มันตำมอนาขยงหมูขยงหมูโลสามร้อยนะไหนด้วยยกขยงหมู มันมีเงี้ยงอยู่สองข้างนะขยงหมูนะ
อ๋อ
ไหน โอ้ขยงหมูโอ้อันตรายขยงหมูนะ
อืม
ขยงหมูตัวขาวๆอ่ะ
ไม่กัดหรอก
เออ เออ
อยู่ตรงนี้แหละ
เดี๋ยวอย่าไปยุ่งกับมัน เดี๋ยวมันตำเอา
มีใคร
ขยงหมูมันตำเอาเนื้อขาวๆขยงหมู นั่นแหละขยงหมูนี่
มีตัวมีตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
เออนั่นแหละนี่ นี่ขยงหมูนี่
มีปรากฏ
ตัวนี้แหละมีงานี่ ปลาที่มีงาตัวนี้แหละครับปลาที่มีงาอันตรายมากเลยนะ
ราชาปลา เขาเรียกราชาปลา
นี่ครับตัวใหญ่มีโอ้โหโดนโดนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู
ขยงงูนี่ราชาปลา
นี่ครับนี่งามันนี่งามันนี่นี่งามันตัวนี้นี่งามัน มันเหมือนหมูป่าครับเหมือนหมูป่า อันตรายมากจับแล้วโอ้โห
เรียกราชาปลา
มันเงื่องมันสะบัดสองข้างตามมือปวดด้วยนะครับ
กินอร่อย
กินอร่อย
ดับเบิลมัน
<laughs> กินอร่อยเลย เห็นคนรับซื้อก็รับซื้อโลสามร้อย
ดับเบิลมัน
โอ้โหมันหายากอะแต่ขยงหมูนะเขาชอบอยู่ตามไอ้ซอกหินนะ
ราชาปลา
ซอกหินพวกนี้เนี่ยอย่างนี้
พญาปลาครับ
ซอกหินอย่างเงี้ยเขาชอบอยู่ตามซอกหินหรือหินอะไรอย่างนั้น นะครับเขาจะเป็นหลบหรือทำรังอยู่ที่ซอกหิน
ตัวใหญ่ๆมันที่ไปแล้วยังโดด
ซอกหินเยอะๆตรงไหนมีซอกหินเยอะๆขยงหมูจะเยอะ โอ้ ปลาตัวใหญ่เหรอ
รถพี่สาวได้
ได้ตัวใหญ่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนอยู่แถวไหน
นู่นนู่นนู่นหน้าสะพาน
เหรอเดี๋ยวผมไป
อยู่ป่ะอยู่ป่ะอย่าไปช่วยเขานะดิไม่ไม่ไปหรอก
เออไปดูเออ เจเจมัดนี่แรงเหมือนมันลอยไป
ไปไปแม่ไปแล้ว
เออเออไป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  เดี๋ยวตอนนี้เขาก็จะไปนั่นแหละครับ แล้ว เอารถเขาตัวรถอะไรเดี๋ยวรอผมหน่อย โอ้โห เขาได้ปลาอะไร
ไม่ไปใหญ่
ปลาใหญ่ ปลาอะไรปลาอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันรอแป๊บเดียว เดี๋ยวรอเอาไปด้วยไปด้วยนั่งนั่งรถซาเล้งไป เอาลูกแจก่อน รอรอแป๊บเดียว รอลง รอลุงดำแป๊บนึง เอาเอาเอาเดี๋ยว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 ขึ้นรถถังปลา ขึ้นยังไงล่ะนี่โอ้โห
ไปไปเลย
โทษทีโทษทีไป ตรงนู้นก็เฮครับเฮปลาครับ ปลาใหญ่ตรงนี้กระโดดโดดของยอยอฝั่งด้านซ้ายนะครับ ซ้ายผมฝั่ง
ได้เปล่านู่นอ่ะ โอ้ยได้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 ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ได้ไหม อ่าตอนนี้ ตอนนี้ไปดูครับนี่ยกยอมีสามคน ปลาตัวใหญ่ได้ ไหนไหนโอ้ยกยอเข้าไปเข้าไป
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน ยกยอ
อย่าเพิ่งเอาลง
ไหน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 
เบิ่งหน่อยเบิ่งหน่อย
อะไรนะ
ไม่ทันแล้วไปจะวิ่งแล้ว
ทันไหม ไหนไหนไหนโอ้โหดูดู
เดี๋ยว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 
อ่าเลี้ยวเลี้ยวเขานี่เลี้ยวเขานั่นนี่เออเลี้ยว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  โอ้โห ไหนไหนปลาอะไรปลาอะไร โอ้โหตัวนี้กิโลโอ้โห นี่ขนาดเขายกยอได้นะครับ ตัวนี้ประมาณกิโลนะ โอ้โหนี่ก็เรียกปลาอะไร
ต้องรอตั้ง
โอ้โหจักกี้เฮนะครับฝั่งนี้ เฮโอ้โหนี่ปลาอะไรนะปลาอะไรนี่
นี่มันปลาอะไรปลายี่สกปลา
เฮ้ยปลาอะไรเนี่ย
อย่ายี่สกป่ะ
โอ้โหปลายี่สกคือปลาอะไร
สก
โอ้โหปลายี่สกเหรอ นี่ประมาณสักโลกว่าเนาะ
อ่า
โอ้โหตัวใหญ่
โลครึ่งแหละ
นี่ประมาณโลครึ่งเยอะเลย
ก็ยอเล็กจะไม่ได้กินแค่พัดตะแหลกแทบจะล่นเลย
นี่ โอ้โหก็ตัวโลครึ่งครับปลายี่สก
บาสใหญ่กว่านี้
เออยาย
โอ้โหจักกี้คนเสื้อสีส้มฝั่งนู้นนะครับ ปลาใหญ่กระโดดเข้ามาแล้วยกยอกระโดดออกนะครับคนนู้นที่เฮยักกี้นี่
เขาวิ่งไปแล้วแล้วก็วางยอก็ นั่นน่ะ
ไอเฮนี่กับจักกี้นี่นี่เขาเอาทัน ยกยอวิ่งมาข้างบนนะ โอ้โห
ลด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 
เออมันก็ผูกไว้แล้วไม่เป็นไร โอ้โหปลาเยอะปลาเยอะ
โอ้ยพอกันหมอน
ปลาเยอะ
ไอ้ปลาที่ตัวใหญ่
โอ้ย แล้วพวกหวานแหไม่มาแล้วเฮ้ย หวานแหมายัง
นู่นนู่นนู่นยาวเป็นแค่
เซียนหวานแหไม่มาวันนี้ โอ้น้ำจะท่วมสะพานครับคนหวานแหฝั่งนี้ครับ นะครับ โอ้โหทางนู้น ทางนู้นกระโดดเป็นไงออกเหรอ ทางนู้นออก ทางนู้นออกครับทางนู้นออก นี่นี่ต้องยกไงยกกลับหลังเลย ออกมายกขึ้นก็ยกกลับหลังเลย
รถมันเท้ามันไม่อ่อน
เข้าแล้วออกโอ้โหเสียดาย เอามัดไว้หักยอดสูงๆหน่อยเออดังนั้น เสียบเอาไว้เสียบเอาไว้โอ้โห หักยอดไม้เพื่อจะขังถุงปลาแล้วก็ให้ปลาหย่อนลงน้ำไม่ให้ปลาตาย นะครับตอนนี้ ตอนนี้พอเฮแล้วปลามาแล้วเซียนปลาก็มาเต็มเลยครับตอนนี้ นะครับ อ้าว เซียนเอ่อลอยตะข่ายก็มาด้วยครับตอนนี้ เซียนลอยตะข่ายตอนนี้ก็มาด้วย เซียนลอยตะข่ายก็มาด้วย ตอนนี้ลอยตะข่าย เฮ้ยเร็วเร็วเร็วก็เดี๋ยวจะไม่ทันปลาเว้ย เมื่อกี้ปลาตัวใหญ่กระโดดโอ้โหแม่ กระโดดในนู่นในยอใหญ่อะลอยขึ้นมา ไอ้ตบชวาไม่ต้องไปยุ่งมันนะ นี่ลอยตะข่ายเห็นปลามาลอยแล้วครับ นี่ครับเช้าเช้าวันนี้ นี่เช้าเช้าประมาณสักสามโมงกว่านะครับแค่นี้ นะครับ อ่า อืม แค่นี้นะครับจากลุงดำครับสวัสดีครับ